ครับสวัสดีครับสวัสดีสำหรับเพื่อนๆนะครับโบสสปาไทยแลนด์จากประสบการณ์แบ่งปันงานคนรักรถครับแล้วก็นักกิจโพลิชิงมาเนียสวัสดีครับนะครับวันนี้พามา ดูผิวของ Fortuner นะเพื่อน Fortuner นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 3.0 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 3.0 นะครับตัวนี้ดูดน้ำมันดีจังนะครับเพื่อนๆนะดูดน้ำมันดีจังแล้วก็เป็นผิวสีดำด้วยนะครับลูกค้าใช้รถไปประมาณพักใหญ่ๆแล้วนะครับดูผิวนะเพื่อน เป็นไงครับ นะ ไม่อยากจะเซดนะโดนทุกจุดนะเพื่อนโดนทุกจุดนะ คราบฝังลึกรอยขีดข่วนนะครับมาครบนะครับโดยเฉพาะหลังคานี่แบบหนักมากนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะยังไงก็เดี๋ยวจะเอาผลงานมาฝากกันนะครับหลังจากเสร็จงานนะครับเพื่อนเนี่ยมองอย่างนี้อาจจะดูสวยนะเพื่อนมองอย่างนี้อาจจะดูสวยนะแต่ถ้าเพื่อนๆยืนอยู่จุดที่ ผมยืนหรือนักกิจยืนเพื่อนๆจะรู้ว่านะมันสุดนะครับมันสุดจริงๆนะครับ ไอ้นี่คือปรับสภาพไปแล้วนะเพื่อนดูจากนี้ก็ได้นะรอยขีดนี่เห็นไหมเพื่อนนี่เห็นไหม รอยขีดตรงนี้นะเห็นไหมฝั่งนี้คือยังไม่ได้ขัดเลยนะไอ้นี่คือปรับสภาพเมื่อกี้เป็นฟองน้ำหยาบใช่ไหมนะกิจ
ใช่ครับ
ฟองน้ำหยาบนะครับแค่ step เดียว นะครับนะครับ ยังไงจะหยิบผลงานมาฝากกันนะครับเคลือบแก้วเซรามิกแท้นะครับรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับทักทายกันมาได้นะครับรับรองราคาคุณภาพแล้วก็ทำงานคุณภาพนะครับนะอย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อให้เราทำงานให้ท่านดูนะครับให้เราทำงานให้ท่านดูนะครับนะ วันนี้ก็น่าจะลุยกันยาวๆนะครับนะวันนี้เดินทางมาจากอุบลนะครับมาจากอุบลแล้วก็หนุ่มหน้ามนก็ไปรับที่กลางบางซื่อนะครับแล้วก็มาลุยต่อที่นครปฐมนะเริ่มกันแล้วกี่โมงตอนนี้ ตอนนี้10 โมง 10 โมงครึ่งนะครับเพื่อนอ่ะ10 โมงครึ่งนะครับจะจบกี่โมงนะครับอ่ะเดี๋ยวผลงานมาฝากกันนะครับ
จบ5 ทุ่ม
โอ้ยไม่ขนาดนั้น
จบ5 ทุ่ม
แต่ผิวหนักมากนะเพื่อนหนักมากนะครับโอ้ทุกซอกทุกมุมนะครับนี่แหละเพื่อนๆเหตุผลที่ ทำไมผมแนะนำรถป้ายแดงออกมาให้เคลือบแก้วเซรามิกแท้เลยนะครับนี่แหละครับมันคือเหตุผลนะครับเพราะว่าถ้าเรารักษาผิวตั้งแต่แรกนะครับรักษาผิวรถยนต์ของเราตั้งแต่แรกเราก็จะดูแลง่ายนะครับเพื่อนดูแลง่ายนะครับ ถึงแม้จะเกิดริ้วรอยมันก็จะอยู่บนแก้วนะครับเพื่อนนะหมายถึงอยู่ชั้นฟิล์มแก้วนะครับไม่ได้อยู่ที่แลกเกอร์สีของเรานะครับก็จะดูแลง่ายนะครับอ้าวก็ฝากบอกกันนะครับผมแล้วก็ฝากบอกด้วยถ้าใครรักรถนะครับรับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับรับงานถึงบ้านเลยนะครับทักมาคุยกันได้นะครับผม